สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงนักเตะที่แบบวิสัยทัศน์การเล่นสูงมากๆในยุคนี้เลยเนี่ยชื่อเควิน เดอบรอยน์นี่ต้องมาเป็นชื่อแรก ๆ เลยเนาะครับ
ใช่ค่ะ การจ่ายบอล การมองหาช่องนี่สุดยอดจริง
จริง ๆ ครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่า โห คนเก่งขนาดนี้ทำไมเชลซีเคยแบบมองข้ามไป ขายไปในราคาที่ถือว่าไม่สูงเลย
ๆ นั่นน่ะสิคะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เส้นทางของเขาจากดาวรุ่งที่เชลซีไม่ให้โอกาสเท่าไหร่ จนกลายเป็นสุดยอดเพลย์เมเกอร์ของโลก
ค่ะ เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องฝีเท้าในสนามนะคะ ตอนที่เชลซีดึงตัวมาจากเกงปี 2012 ตอนนั้นก็ 21 เนาะ
ครับผม
ก็เห็นแววแล้วล่ะค่ะ เรื่องการจ่ายบอลสร้างเกมรุกเนี่ย แต่พอมาเจอโชเซ่มูรินโญ่เหมือนจะมีปัญหา
ครับ
มีบทวิเคราะห์เขาก็ชี้ว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว หรือว่าดูเงียบไป แต่เป็นเรื่องความเข้มข้นในการเล่น แบบเกมรับหรือ pressing ที่มูรินโญ่ต้องการ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเดอบรอยน์อาจจะยังไม่ได้โชว์ตรงนั้นออกมาให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่เกมรุก แต่เป็นเรื่องภาพรวมที่มูรินโญ่มองว่ายังไม่คลิกกับระบบเขาตอนนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้โอกาสเขาน้อยลงไปอีก
ก็มีส่วนค่ะ คือโครงสร้างทีมเชลซีตอนนั้นเนี่ย ตำแหน่งกลางรุกนี่แบบการแข่งขันสูงมาก
ใช่ใช่ใช่ มีใครบ้างนะครับตอนนั้น
ก็มีทั้งอาซา ออสการ์ มาตา โอ้โห
โหตัวท็อปทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ทำให้โอกาสของเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะมันก็น้อยลงไปอีก สุดท้ายก็เลยโดนปล่อยยืมตัว แล้วก็พอกลับมาก็ได้เล่นให้เชลซีน้อยมากจริง
แค่ 9 นัดเองเนาะฤดูกาล 2013-14 ก่อนจะขายขาดไปโวลส์เบิร์ก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำพูดของมูรินโญ่ที่แบบค่อนข้างดังเลยที่ว่าเขาไม่สู้เพื่อตำแหน่ง
ครับ ประโยคนี้แรงเหมือนกันนะ แล้วเดอบรอนเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับตอนนั้น
มีค่ะ เคยมีบทสัมภาษณ์ เขาบอกว่าคำพูดพวกนั้นเหมือนเป็นเชื้อไฟเลยแบบว่า
อือฮึ
ค่ะ เขาบอกว่าผมตัดสินใจแล้วว่าจะไม่พูดอะไร ผมจะซ้อมให้หนักขึ้น แล้วก็ให้ฟุตบอลมันตอบเอง
โอ้โห สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ คือใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดัน พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นด้วย ไม่ใช่แค่คนอื่น
ทัศนคติเยี่ยมมากครับ แล้วผลมันก็ออกมาจริง ๆ เนาะที่เยอรมันกับวูฟสบวกนี่คือแบบ แจ้งเกิดเต็มตัวเลย
ใช่เลยค่ะ ฟอร์มนี่พุ่งพรวดพรวดเลย โดยเฉพาะฤดูกาล 2014-15 อันนั้นคือสุดยอดมาก
ยิง 10 แอสซิสต์ 21 เลยนี่ครับ ทำลายสถิติเลย
ใช่ค่ะ ทำลายสถิติแอสซิสต์บุนเดสลีกาเลย จนได้นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเยอรมนีไปเลย
โห
นั่นแหละค่ะ คือการตอกย้ำให้ทุกคนเห็นคุณภาพ หลังจากที่เชลซีขายไปแค่18 ล้านยูโรเอง
ครับ จาก 18 ล้านพอดังเปรี้ยงที่เยอรมันปุ๊บ ปี 2015 แมนซิตี้ก็ทุ่มแหละประมาณ 55 ล้านปอนด์ดึงกลับมาอังกฤษ
ใช่ค่ะ ซิตี้ตอนนั้นเป็นยุคเปเยกรีนี่ก็กล้าทุ่ม และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นเสาหลักของซิตี้จริง
และที่น่าทึ่งคืออย่างที่คุยกัน เขาไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเลยนะ ใช้ผลงานในสนามอย่างเดียว
ๆ จริงค่ะ ภาพมันชัดมากจากคนที่อาจจะเดินออกจากสนามซ้อมเชลซีเงียบๆ กลายเป็นคนที่แบบแฟนบอลซิตี้ในสนามเอติฮัดตะโกนเรียกชื่อเขา
ครับผม สถิติกับแมนซิตี้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ โอ้โห ลงเล่น 350 กว่านัด
เยอะมาก
ยิงไปเกือบ100ลูก
96 ประตู
แอสซิสต์นี่ 140 กว่าแล้ว
ค่ะ แอสซิสต์เยอะมากจริง ๆ
แล้วแชมป์นี่ไม่ต้องพูดถึงพรีเมียร์ลีก 5 สมัย FA คัพ 2 แล้วก็มีแชมเปี้ยนส์ลีกอีกสมัยด้วย
ตัวเลขมันก็บอกความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่หลาย ๆ บทวิเคราะห์คนเน้นก็คือคุณค่าที่มันประเมินเป็นตัวเลขไม่ได้
อย่างเช่น
ก็คือวิสัยทัศน์ การจ่ายบอลที่แบบพลิกเกมได้เลยที่เราคุยกันตอนแรกไงคะว่าเขามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นอาจจะยังมองไม่เห็น
ครับผม
รวมไปถึงภาวะผู้นำแบบเงียบ ๆ ของเขาด้วยที่เพื่อนร่วมทีมเชื่อมั่นมาก
สรุปก็คือเชลซีอาจจะมองว่าณตอนนั้นเขายังไม่ใช่ แต่เดอบรอยน์ก็พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเนี่ยแหละ คือของจริงระดับโลก
ๆ ใช่เลยค่ะ
เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกว่า เออ ถูกมองข้าม หรือว่ายังหาที่ของตัวเองไม่เจอ
อืม
บางทีมันไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งเนาะแต่อาจจะยังได้อยู่บนเวทีที่ใช่ การถูกปฏิเสธครั้งนั้นของเขาเนี่ยกลายเป็นจุดเริ่มต้นตำนานบทใหม่เลย
จริงค่ะ มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า เวลาเราประเมินค่าใคร หรือดูศักยภาพคนเนี่ย ถ้ามองแค่ระยะสั้นๆ
ครับ
หรือวัดจากสภาพแวดล้อมเดียว แบบที่เชลซีอาจจะพลาดไปตอนนั้น มันก็อาจจะทำให้เราพลาดเพชรที่รอวันเจียระไนไปได้ง่าย ๆ เลย
จริงด้วยครับ
ค่ะ บางทีคนเก่งๆ หรือเพชรบางเม็ด ก็แค่ต้องการเวลา สภาพแวดล้อมหรือความเชื่อมั่นที่ต่างออกไป เพื่อ